รูปทรงหน้าตาว่ามันปลาหย่อน
แม่ค้าก็ว่าปลาย่อนอยู่เดะ
เออแล้วไม่เห็นแต่นะมันสายพันธุ์ใหญ่เนาะ
โดนโดนเที่ยจั่งซี้เพิ่นจั่งสิมาขาย
เครื่องบอกครับพ่อ เอาสองนี่แหละลูกเพราะว่าเราไม่ได้ใช้น้ำลายหมกหมอ
เออเนาะครับ
หนึ่งละ
พี่น้องฟังเสียงครับผม
ฟังเสียงก่อนก็ได้ครับ
คนนะเอาเปิด
เป็นตาแซ่บว่าพี่น้อง อุ้ยไม่มันพอซิมแล้วบ่ลูก เอาโบ่งมาลองมือกันนะกิโลพี่น้องเอ้ย
โอ้
ยมันกระทะไง
ไม่บายกล้องก่อนนะไอ้นี่ไม่บายกล้องก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน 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 กลับบ้านแล้วจ้าพาน้องไอดี
ไปน้องแอม
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ผมพ่อน้อยซอยเดิมกำลัง คุยกับหลานเพออยู่หลานเพอ
เร็ว
สวัสดีค่ะ
เมของมนตรีน้อยร้อยโลแล้วครับเป็นเฮามาดินน้ำปูค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องกิ่งเฮามาดิน
สวัสดีค่ะ
เว้ยคือวัดดีงามแต่ว่าน้องกิ่ง เพิ่มเพิ่มมัดผมมือก่อน
กดซ้ายอุยุอายะ
อีมวยมัดแกะตัวนี้
แหม่ปลาคุณพ่ออีใส่ปลา
อันโอ้เดี๋ยวไปเอาอัน แนวกินแรงมาพี่น้องเบิ่งกันเด้อมื้อนี้ไม่ได้ไปหาแนวกินเลยพี่น้องได้ซื้อเอา
น้องขิงคือทางแน่น้องขิงขี่จักรยานมาก็ได้เพิ่นว่า
นี่ครับกลับแล้วหนูขิงบานจอมทองครับผม
ครับพี่น้อง ปลาน้ำโขงล่ะคือแบบนี้เอาเอาจานมากันนะลูกมาที่เอาให้พี่น้องเบิ่งกันนะ เคยกินตอนไปอยู่ อำเภอบ้านแพงตอนนั้นก็ได้ครั้งหนึ่ง ตอนไปค้าขายอยู่อำเภอบ้านแพงเพราะว่ามันอยู่ติดน้ำโขง ปรากฏว่าแซ่บได้ปาน
อันนี้เขาเรียกว่าปลาง่อน
คล้ายๆปลาย่อนบ้านเฮาแต่บ้านเฮามันมีใหญ่ขนาดนี้ไม่รู้มันตัวซ้ำนิ้วมือนี่ แต่ว่านี่เป็นตัวใหญ่แต่ว่ารูปทรงหน้าตาว่ามันปลาย่อน
แม่ค้าก็ว่าปลาย่อนอยู่เด้
เออแล้วไม่เห็นแต่นะมันสายพันธุ์ใหญ่เนาะ
โดนโดนเที่ยจังสิเพิ่นจังสิมาขาย
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องพุ่นนะ ลูกสาวว่าเขาเป็นคนปรุงมีต้องใส่เนาะลูกเนาะ เอาแบบอบโคตรเลย เพราะว่ามันมันดีไหมครับมองใส่มันนี่นะ
จ้าตายพอ
แต่พ่อจำได้จะไม่คมขมนิดเดียวพอดีโนโน่แซ่บๆนี่
เอาแบบตำเครื่องตำตะไคร้ใบมะกรูด
อืมได้ลูก
ตามละเอียด
ซอยตำละเอียดเลยเดี๋ยวปรุงดีๆถ้ามากินน้ำกันเด้อครับพี่น้องหมกปลาเนี่ยทางนี้
สวัสดีค่ะพ่อเงี้ยหน่อยนั่นได้กินแล้วเด้อ
มามาพี่น้องมาซิมมาโทษดิน
เด้อนี่
ซื้อมาโทษดินถังนึงว่าเราไปอันปู นี่ได้ปูครับพี่น้องไถไว้แล้วฝนตกมีหญ้าห่วยวะเดี๋ยว
ปลาแก้ขวแล้วว่ะ ความนั้นเอิญพี่เอิญน้อง
ไปจังไรเด้อ อืม
บ่ทันได้พอบ่
จักหน่อยนึงจักสองนาทีไป
เอาเอาค่ะ
ยังมีความเหนียวอยู่นิดนึงมันเย็นแล้วมันเปลี่ยน อืมเอาเลยสินะ แต่ว่าเปื้อมันร้อนได้ละ มียังไงก่อนนะ
ได้ครับพ่อ
พอไป
ตอนนั้นเขาขวใส่ยำวุ้นเส้นนะ
อืม แต่ว่ามัน
เอาละได้การละ
คันมันเย็นผมคิดว่ามันน่าจะพอดีครับ
แม่นแม่นเอาเอาเอาใหญ่เอาออกบัน
ครับ
มันบ่ได้ขาย
สาพี่อุตส่าห์ตั้งก่อสิกินโกโก้
พิจารณาเบิ่งดีๆก็คือจั่งปลาทูน่าเนาะปลาทะเลไหมครับทราย <laughs>
ไม่ปลาทูน่ามันไม่ได้ตัวแบบนี้ค่ะ
เนื้อมันนี่อ่อนเป็นปลาเนื้ออ่อนจำ
อืม
หอมเสียบ
จักบาทนี่ครับทรายครับ
แต่ว่าสองปีแล้วล่ะสามปีแล้วที่เคยได้กิน
โลโลละร้อยห้าสิบเด้เนาะแม่
สามปีผ่านมา
โลละร้อยห้าสิบค่ะ
ก็ได้กินนี่มื้อนี้แหละครับพี่น้อง
คุ้มเด้ทรายว่าได้หลายทรายซื้อมาโลนึง อันเฮ็ดนิทานกล่อมพี่แสดงนำแหน่เด้อพุ่นน่ะ
มื้อนี้ใส่มาคิดแห้งได้พี่น้องมื้อนี้เอาแบบหอมๆเหมือนกันนะสนะ เสือมาคิดแห้ง เอาสิเผ็ดๆจังหน่อยครับพี่น้อง แต่ว่ามาคิดอันนี้ยายปางว่าเผ็ดดีแท้เด้ สายพันธุ์มาสิเลยก็รู้มาคิดนี่นะ
หึ
มาคิดมาคิดแดงอาทิตย์ตะแห้งแล้วนี่
จักเหลือ
ศรีสะเกษบ่เพิ่นละก็
โอ้ย
ชัยภูมิโคราชเพิ่นปลูกไรไรมองรักคู่มือนี่เนาะ
เรื่องศรีสะเกษลูกก็เห็น
ตี
สวนบักพริกนะหมู่ไอ้ตำนะตอนไปงานแต่ง
ศรีสะเกษก็ปลูกหลายครับ
ตามมาคิดไปก่อนแล้วยังเอาอันนี้ลง โอ้มันมันมีพลอยคือตอนเฮาตะแล้วได้เอาตะเยอะครับมันแดดเนาะ
เออมัน
โอ้หยาบจักหน่อยอยู่พี่น้องมันมีได้ตะแดดอีกครับมันมีความชืดความหนืดนิดนึง ตำมาคิดมีทันได้เละคักดอกครับเรา ตะไคร้เอาโหหอมกระเทียมลงไปเลยเด้ใบมะกรูดพร้อมครับเรียบร้อยอยู่เดี๋ยวนี้ละ โอ้แต่เครื่องปรุงนี่ก็ได้ถ้วยนึงละพี่น้องเอ้ยถ้วยน้อยแต่ว่า
อืม
เครื่องสุก ผู้ไทยห้องสุก
เครื่องแน่นๆได้เฮ็ดปลา ใส่ขั่วกระเทียมจ้ะนี่บักบักพริกอันนี้จ้าเอิ้นว่าหยังใส่เอิ้นแต่บักพริกเขียว มาตำแจ่วปลาแดก
บักพริกบ้าน
บ่แม่นค่ะ
บักพริกกะเหรี่ยง
บ่แม่นพริกกะเหรี่ยงคืออันนั้น อันที่เราใส่ พริกเขียวนั่นล่ะ
โอ้ย
ได้เลยครับ
จะแซ่บครับ
ระวังกระทะขวมบ่
ปลา ดู
ลูกสาวล้างไว้แล้วล่ะครับเมื่อเช้านี้
เด็ดเลย
เฮ็ดได้สิกินเหลือ
ล้างแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ซื้อมาแต่เมื่อเช้าเลยครับตลาดนัดบ้านเราโอ้ได้ปลานี่เสยมีเคยเห็นแต่หึงละปลานี่
อู้เดี๋ยวมื้อหลังสิไปถ่าย วิดีโอชมตลาดให้พ่อแม่พี่น้อง
ได้คิดว่า
ตลาดบ้านเราบ่ลูก
แม่นครับพ่อ
สิถ่ายเด้
ตลาดแบบอาหารอีสานแบบบ้านๆ
มันบรรยากาศอีหลีเนี่ย
ใส่ย้านเพิ่นว่าอันที่อันนั้นน่ะแหม
โอ้ยบ่เป็นดอกเดี๋ยวนี้
ที่ว่าไปถึงหน้าคนน่ะแหม
โอ้ย
เออย่านย่านผิดกฎหมายบ่
บ่
เพิ่น
แต่ว่าเขาเจ้าบอกว่ามันเฮ็ดได้ มันสิผิดในกรณีที่เพิ่นบ่ยินยอมหั้น
หากเพิ่นจะเอาเรื่องแล้วพอแห้งได้เนาะลูก <laughs> คันเพิ่นเตรียมใจก็มีว่าเพิ่นเนาะ
เครื่องหลายๆครับผม วันนี้พ่อน้อยเป็นเชฟครับ
ปรุงให้ลูกสาวก่อนเด้อพี่น้องเอาแบบโนโน่เข้มๆเลยละมื้อนี้
<laughs> โอ้เสียงแม่งครับ
พ่อคนเลยเด้อแล้วใส่ยังสิตื่มน่ะ
โอ้คือติดตัวมันนำมันละถือ
ปลา
ในกลางประเดก
หลายๆจังซี่นี่สองทัพพีครึ่งบ่ครับพ่อ
เอาสองนี่แหละลูกเพราะว่าเราไม่ได้ใช้น้ำลายหมกหมอ
สอง อ๋อ เออๆเนาะครับ
หนึ่งละ
อีกอีกอีกเกือบสามเลยพ่อ
บอกเอาแนวนั้นลูกเอาสองครึ่งเนาะสินะ
จ้า
ได้ตัวจัดเถอะ
ครับผม
ตาบ่เปะอีแม่สิเว้าให้
สอง
<laughs>
สองครึ่งครับ
แต่ว่าแม่นี่ปรุงอาหารเป๊ะอีหลีครับผม
อยากใส่
เราเอ็ดดุเด้
อยากใส่ใบมะขามอ่อนบ่
สิบเที่ยนี่
เอ็ดอาหารนี่ถ้าถ้าเอ็ดเป็นประจำมันก็
เป๊ะประมาณต้องแปดเที่ยครับ
มันจื้อได้ครับพี่น้อง
ครับ
ในความลงตัว อันนี้ขออนุญาตโยมเลยนะ
พ่ออยากใส่ใบมะขามอ่อนนำบ่เนี่ย
อ่ะไปเลย
มาแล้วจ้า แจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิม รสชาติอีสานบ้านเรา ใส่แมงดาตัวเป็นเป็นหอมหอมซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า add ไลน์เข้ามาได้เลยเด้อจ้า
เห็นบอกพี่น้องโสด
<laughs> สองเดียวครับ
แถม แถมนิดหน่อย
นี่
นั่นเลยจ้ะเจ้าบอกว่าพ่อใส่น้อยกว่าหมู่
มันโบงน้อยกว่าตะเก้าครับพี่น้องตะก้อนมันเป็นโบงอันเริ่มเริ่มมันใหญ่กว่านี้อันนี้โบงยางส่งน้อยกว่าเก่า
<laughs> เอา อันนี้ปลาหลายเด้ใส่
ปลามันเป็นกิโล
แม่นต้องใส่
น้ำปลานิดน้อยครับ
วันนั้นคือว่าเนื้อปลามันมีความหวานความนัว
ฮะมีจางกับเค็มสองอย่างนี่แหละพี่น้อง
<laughs>
ครบแล้วได้ลูกไอ้บัดนี้
อ่าคนเลยค่ะ
ขลุ่นขลุ่นจังน้อยก่อนเนาะขลุ่นแล้วลูกสาวเราไปเสิร์ฟน้ำด้านละข้างครับ
เฮ็ดง่ายๆเลยตัวนี้ครับเนาะ
ง่ายๆ กับข้าวกับน้ำนี่เอ็ดง่ายๆเด้อพี่น้อง
อาหารอีสานเฮ็ดง่ายมากมีเครื่องปรุง
แม่นแท้นี่เอ็ดตอนขึ้นเยอะนี่ ยิ่ง ยิ่งเอ็ดง่ายครับขั้นมีขึ้นเยอะนี่เป็นหูเอ็ดเนี่ยจังน้อยใจเหมียว ขั้นเป็นส่งสีหิวขึ้นเยอะเนี่ยโอ้โหเอ็ดกับเขาเนี่ยคล่อง
<laughs> ตอนนี้คืออยากอยู่บ่ครับพ่อ
โอ้ขึ้นเยอะได้ลูกทำแล้วพอดีนะกำลัง
แต่มื้อเช้าแล้ว
กำลังขึ้นเยอะเอ้าป่านนี้ลูกได้แล้วเด้อเอาไปเสิร์ฟน้ำเลยบัดนี้
โอ้ไฟคือแห้งครับ
ประมาณนี้แหละค่ะ
เติมน้ำครับคุณผู้หญิง
เราก็หาดด้วยน้ำขอบมันเลยค่ะ ล้างเอาเครื่องปรุงมันลงนำ
อืม
ท่วมบ่
อันนี้ทำกาบ่ได้ครับ หมู่นี้มันสิสุกบ่ครับ
เราปิดฝาเดี๋ยวมันจะโหมขึ้นมาค่ะนิดนึงก็ได้
ในการลูก
นะคะ พอเราใส่น้ำแล้วเราบ่ต้องไปคนค่ะปิดฝาเลยค่ะ
เอ๋
นี่ รอค่ะเดี๋ยวไปตำแจ่วรอ
อันนี้ เมนูนี้เขาเอิ้นว่าหมกกระทะ หามว่าหมกหม้อเด้
<laughs> หมกหม้อแต่ใส่กระทะ
<laughs>
ลืมลืมค่ะลืมเนี่ยลืมเดือดละ ลืมใส่พริกหน่อยให้พอ ค่ะ ตำแจ่วเด้อค่ะ
หวังได้ในมาคิดเด้เดี๋ยวขาดคนเนี่ยมันออก มันแสบขาเด้ โอ้ยมาได้พี่น้องวันนี้มากินมาโซดินโค
เฮ้ยอิ่มก่อนเขาได้
นี่ครับพี่น้องหยุมมาแล้วได้ว่างั้น อืม กินเท่าละเม็ดก็แซ่บสองเม็ดก็แซ่บ สามเม็ดก็แซ่บนี่นะพี่น้อง
<laughs> เพราะว่ามันกินแล้วกินมันครับผม
กินแล้วหยุดไม่ได้
มาเด้อครับแซ่บอีดี
ขอน้ำพอหน่อยก่อนครับ
มาสิดากันได้กินแล้วเด้ปลูกไว้ห้าหกหน่วยละแต่หน่วยนี้มีแค่คักลูกสาว รวบเลยมันอยู่คู่เดียวกับหน่วยอัน หน่วยเครื่องมัน
มันติดขวนเดียวกันเลยไหม
บักซีดาปลูกเองครับ
แซ่บพันธุ์นี่พอแล้วก็รู้สายพันธุ์
กิมจู
กิมจู
จากที่นั่งตำมาเป็นระยะเวลานานค่ะ
หอมนะครับ
ผู้หญิงที่เราจะไปเป็นคู่ครองต้องฟังเสียงเขาตำน้ำพริกนะคะ
บือ
เอาในเพลงคือในเพลงอะ
เจ้าเอาละ มาเสร็จได้เนาะ
เอาเสียงโขกเสียงสากมันต้องแบบว่าทรงได้แห้งอะ
ติบ่เลิงเบิ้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 งไปบ่ครับ
แต่บ่แม่นแห้งจนโขกแตกเด้นี่ค่ะดูการใส่ผงชูรสด้วยค่ะ <laughs> ใส่หลายแสดงว่าเป็นคนแซ่บหลาย น้ำปลาน้อยหนึ่งค่ะ
ใส่หลายแปลว่าเป็นคนบ่ค่อยแซ่บก็เลยต้องได้ใส่หลาย
อันนี้มันเป็นค่ะภาคกลางหรือเหนือใช่บ่แน่ใจนะเพิ่นเอิ้นว่าน้ำพริกขี้กาค่ะแต่ว่าเพิ่นสิปรุงโดยแค่ผงชูรสกับน้ำปลาหรือเกลือแต่ว่าใส่นั้น
พริกอองแบบนึงบ่ลูกพริกออง
พริกอ่องอีกอันหนึ่งค่ะ
น้ำพริก
แต่ว่าทรายสิเฮ็ดแบบอีสานเราก็คือทรายสิใส่ปลาแดก
อัน
<laughs> บ่แล้วดอกค่ะบ่ได้ใส่ปลาแดก
มาพริกนุ่มมันก็แซ่บเรื่องพริกนุ่ม
เออกินกับแคบหมู
น้ำพริกขี้กานี่คือกาดำนี่บ่ครับ
แม่นค่ะมันจะเป็นน้ำพริกแบบแห้งๆแบบนี้นะเห็นเพิ่นเฮ็ด แต่ว่าเราน่ะขาดปลาแดกบ่ได้ไง คุย
ส่ำนี้เลยบ่ครับทราย
แม่นค่ะ ง่ายๆค่ะแต่ว่าต้องคั่วก่อน
คั่วพริกกับกระเทียม
แม่นค่ะบ่ใส่หัวหอม
อ่ะชวนไปหาแตะเช้า
<laughs> นี่ค่ะ
อย่าเพิ่งบอกคุณ
เราก็สิเกินฮอดว่า
เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิปิ้งเครื่องในไก่บ้านไปส่งเลากินแซ่บ
ส่งไผครับ
ๆส่งยายค่ะ
เออนี่
ช่วงนี้บ้านยายงานศพหลายยายเมื่อย
พี่น้องฟังเสียงครับผม
ฟังเสียงก่อนก็ได้ค่ะ
คนน่ะเอาเปิด อื
แซ่บไว้กับ
ม คือหอมจ้ะครับคือหอมจ้ะครับ นี่ครับผักอีตูใบบัก
นี่ใส่ใส่ ใบบักกอก
นี่ครับผักอีตูใส่เลยครับ
โอ้
จะแสบความมาใช่
ก็โอบไว้ อ่า
เบิ่งหมกป่าครับหมกปลาย่อนกูดัก
โอ้ย
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อุ้ยแม่นมันพอซิมแล้วบ่ลูก เอาโบ่งมาลองมือกันนะ
หาย
เดี๋ยวพ่อไปเอาโบ่งมาเด้อแป๊บนึง
นี่คือปลายอนนะคะหมกหม้อแต่ว่าใส่กระทะ ปลายอนนี่คือปลาน้ำโขงค่ะ
เครื่องปรุงก็เว้าสู่พี่น้องฟังในลูกว่าเสิร์ฟบ่เลย
เครื่องปรุงในนี้จะมีตำตะไคร้พริก
น้ำก็พอดีอุจุเลยเด้
จ้ะ แผนกชิม ขวดตาชิมก็ต้องมีเด้
ย่านย่านเห็นสอบอยู่ที่หม้อทำ
ชิมแล้วนี่ศอกดำ อืมบ่จางก็เค็มเอามีสองอย่าง
โอ้โห
ยกโป้ให้ตัวเอง
สุดยอดพี่น้อง
อ่านโอ้
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นพอใจเย็น
ปลาเป็น ปลาเป็นกิโลพี่น้องเอ้ย
โอ้
ดูได้
ย
มันกระทะไง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เสุดยอดเลย
คันสมมุติว่าโทรศัพท์มันส่งกลิ่นได้ก็ขอให้พี่น้องทุกคนหอมเด้อค่ะ เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะเอาคำเขามาคุยค่ะ
มาเด้อครับพี่น้อง จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนครับ
นั่น นึ่งข้าวกินร้อนร้อนสมพรปากเนาะ
มากินหมกปลา จำเจียวแมงดา
แบบนี้แหละแม่มันถึงกินอร่อย
จำยำเลยหอมยำนั่น
หนึ่งแต่สี่โมงแลงมันก็บ่อร่อยละ เนี่ย
จำเนื้อปลาขาวๆนี่
เบิ่งซอยตา
ข้าวมาให้แม่แหน่ลูก เอามาทางพี้เด้ออย่าเอาไปใส่ เออ
คือจั่งหมกปลาทูเนาะ
แซ่บพี่น้อง
โอ้ เนื้อมันเป็นจั่งซี้เนาะ
แซ่บอีหลี เอายายผมหน่อยนึง
ขมหน่อยหนึ่ง
ขมหน่อยหนึ่งอีพ่อน่ะแปลว่าขมมากสำหรับแม่แล้วซะ
รอ รอคันมีกินขมพี่น้องเอ้ย
เอ้า เราเฒ่าแล้วบ่มีคนหลอกเราได้ดอก
หาเลาซักลงเฮ็ดจั่งใด นี่ค่ะ หืม
เป็นซะเลยลูก
มัน
อย่าลืมซื้อไปฝากย่าเด้อมันแซ่บ
พอก่อนบัดนี้
จังว่าเราไปตลาดบ้านเราแต่หึงแล้วเพิ่งเห็นในป่านี่
โอ้ย บ่แม่นหมกปลาทู
เนาะ จ้ะ
ว่าบอกคำเขาใส่จั่งใด
คำเข้าเย้ยบ่ลูก
อืม
กินกินเฒ่ากิน
เรามองไส้มันนี่ละพี่น้องบ้านนี่ เดี๋ยวกันเด้อ
โอ้คือหอยแม่ไง
มันบังเนาะพี่น้องมีเห็นมองจำ
เอาแล้วกินบ่ได้มันเผ็ด
มักมองขมๆลำเนี่ย
คิดฮอดเลาหั้นแนวกินเลาบ่อึด มื้อนี้หมู่ข้อยก็
สิหมกใส่ใบมะขามอ่อนเนาะ
แซ่บกว่าเนื้อมันอีกพี่น้อง สุดยอดเลยมาเด้อครับ
มันบ่เกี่ยวหัว
นะกับดูโดดเหมือนกันนะโอ้โหคือลูกใหญ่
ใหญ่เด้อจ้า
โอ้ ตัวนี้เอามดลูกไม่ได้หรอกพี่น้อง
อือ แจ่วแซ่บ
ลูกแก่ครับ
แซ่บ
แจ่วหนุ่มบ่จ๊ะ
ลูกไปเก็บต้นอยู่นอกเถียงนาน้อยเด้
ต้นนำเรานี่บ่
สวัสดีครับอืม
จ้ะ ใบหงิกๆงอๆน่ะ มันหอมเด้
อืม
จำไปแก้ว
ตลาดบ้านเราใหญ่ตอนเช้าอยู่นี่แม่นบ่ครับ
มองเก่าลูก
จ้า
จุดเก่าที่เดิมเลย
โอ้ พอตำไปตำคือบ่เห็นจั่งซี้เนาะ
เอามันก็ใจไปก็แม่มาจักกี่รอบเลยเพิ่งเห็นมื้อนี้
เพิ่นเพิ่งได้มา
คือ มันเป็นปลาน้ำโขงอะ
ครับ อ้าว คือรู้ว่าปลาน้ำโขง เพิ่นว่าปลาน้ำโขงบ่ครับ
เอ้าก็พ่อว่า
อืม
ส่วนมากก็ได้มาแต่ทาง
แล้วก็ที่เบิ่งในคลิปเป่าแอแหมแล้วว่าปลาย่อนปลาย่อนน่ะแหม
อืม
แถวบ้านเรามันไม่ค่อยมี
อันนี้ คือพ่อเคยเห็นเขาขายแต่สายฝั่งโขงแต่ตลาดบ้านแพงบ้านเพลินนะ
บ้านเราตัวน้อยเนาะเฒ่าเนาะ
อืมคือบ้านเราอาจจะมีแต่บ่ได้มีหลายคืออยู่พู้นจั่งซี้นะ
บ้านเรามันตัวน้อย
ก็เลยว่าน่าจะเป็นปลาน้ำโขงนี่เนี่ยสำหรับ
อืม
แซ่บเนาะ
ครับ
มันมันมันหอมมันแบบหืมว่าจะไม่กินข้าวเยอะ
อ่าแจ่วเขียว
ติดใจบ่
แซ่บผู้แจ่วรวยแมงดาก็แซ่บแจ่วนี่ก็แซ่บโอ้กินได้ใหญ่ทอดไข่
ตัวเองก็กินเด้ผู้ใดเฮ็ดไว้
ปลาเริ่มหมดแล้วนะโอ้กินเก่งเหรอวะเอาอีกเอาอีก
บ่ได้เปลืองกะด้อเด้อข้อยคันจำให้ดี
อ้าว
อือจั่งใดน้อบัดทีนี้
ร้านเพื่อคือจามแห้งมาเด้อนิดเอ้ย
จำได้เลยเธอเหี่ยวหยอดได้เลย
ป้ามีว่า อั่น เอ็นเอ็นน่ะปางเฮ็ดนั่นเฮ็ดจั่งใดกินพากันเอาไปถิ้มแล้ว
ปลาสลิด
เห็ดตับเต่าอ่ะ
เฮ็ดไงบ่โอ้ถามข้าวเฮ็ดไงโอ้ยแซ่บกระดอปลาหมี่เอ้ย
อืมเราไลฟ์สดเนาะอืม
เพิ่นว่าบ่ให้ต้มหลาย มันบ่ค่อยขม
อีน่ะเนียนคือกันพากันกั้นถิ้วกั้นแหลย้านเราเอาไปถิ้ม
มีปลาแล้วก็ไม่สูตรของเรา
อืม
<laughs> แล้วแต่คนมักอะใช่ป่ะ
ครับ
แต่ว่ามันบ่ขมคักส่ำเห็ดเผิ้งขมอยู่คาวที่เราเก็บคันมันมีไข่คือสิคักเนาะพ่อเนาะปลาเนี่ยแหม
ตอนที่แรกแม่เข้าใจว่ามันไข่เดะ
มันจ้ำแล้วมีไข่ออกมาอื้อ
ต้องว่านี่ก็คักแล้ว
พอซื้อยำเริ่มมีเคยได้ไข่มาจากเธอเลยแต่ส่งที่ว่า
มันบ่ไข่บ่
ตอนที่แรกข้อยว่ามันอ้วนอ้วน
มันอ่านแล้วมีโทมจังหวะมันไข่
หรือว่ามันเป็นปลาตัวผู้
มีละ
หนังท้องมันอย่างมันเลยครับ
แม่นไปเริ่ม
ต้องแบบสุดสุดก็อีหลีครับ ซดน้ำก่อนครับ
มันมันฟินอะ
เราสิเมาบ่ฮึ
อ้าว
ห่วยมันเมาก็ดีแล้วเราไม่ได้ไปซื้อเราซื้อ
ร้อยห้าสิบเมาเหมือนเฮียน
คือจะเมายามเลิกซื้อปลามาหมกเนาะพี่น้องไม่ได้ไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์เนี่ยเกิดปางยานเมา
มันมันซะเหลือเกินนะเนื้อมันน่ะ แซ่บเด้ ไม่เอาแล้วมันแพงแล้วว่าผู้เฒ่าบ้านเราอะ
แซ่บกว่าปลาเสื่อม
เบ้าแซ่บครับพี่น้อง
เนื้อมันออกหวานๆเนาะใช่เนาะ
ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับแรงนี้กินหมกปลาย่อนครับคือละแม่นอยู่ดอกครับถ้ามีแม่นก็ แฟนครับก็บอกผมเลยเด้อ เอฟ ซี บอกให้เด้อครับ
โอ้ย มันบ่มั่นใจเด้อพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
เพราะว่า
ะ
ขอบคุณค่
ับ
สีสันเพิ่นแล้วก็คือปลาย่อนน้ำยางเฮานะมันตัวน้อยอยู่บ้านเฮาตัว
ะ
แม่นครับ
น้อย
อืมเฮาส่ำนี่นะ
แต่ว่ามันสิมีรายการบ่ครับปลาญ้อนครับ
ๆแม่น แม่นลูกมันเป็นลายแทรกกลางๆคล้ายๆลายปลากระแยงประมาณนี้นะ
ครับ
เพิ่นสิว่าลูกปลาสวายเนาะ
ดูปลาสวาย <laughs>
นี่คือเดี๋ยวได้ลูกปลาสวายอีกแบบนึง
บ่พูดสบายบ่เป็นพี่น้อง
อืม คันปลาสวายนี่ทรายนี่เมาก่อนหมู่
อืม